อธิบายปีศาจจาก Grace ทั้งหมด part ที่ ยี่สิบห้า Shame Shame ลักษณะเป็นหัวแกะที่มีเขาขนาดใหญ่สีแดง Shame จะโผล่มาเฉพาะในโหมด Reprieve โดยการทำงานของ Shame จะเหมือนกับ Ghost Man ในเกมหลักเลย ในโหมด Reprieve ผู้เล่นจะต้องเก็บ beacon ให้ครบในเขาวงกตถึงจะไปชั้นต่อไปได้ โดยมันจะมีเวลาจำกัดอยู่ตรงกลางจอ เมื่อเวลาหมด Shame ก็จะเกิดมาและออกไล่ล่าผู้เล่น มันจะเกิดมาตรงที่ผู้เล่นอยู่และจะเริ่มขยับหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วิ เมื่อมันเริ่มขยับเวลาตรงกลางจอจะเปลี่ยนเป็นระยะทางระหว่างมันกับผู้เล่น มันจะเคลื่อนที่เข้าหาผู้เล่นโดยจะทะลุทุกสิ่งทุกอย่างและคอยทิ้งควันสีดำแดงไว้ข้างหลัง มันก็จะคอยส่งเสียงทั้งเสียงหัวเราะลึกๆและเสียงไซเรนที่บิดเบี้ยวซึ่งถ้ายิ่งอยู่ใกล้เสียงเหล่านี้ก็จะดังขึ้น ในขณะนั้นจะมีเส้นที่โยงระหว่าง Shame กับผู้เล่นเพื่อให้เห็นว่ามันอยู่ทิศทางไหนและทำให้เห็นมันได้ถึงแม้มันจะอยู่ข้างหลัง ถ้ามันโดนตัวผู้เล่นก็จะตายทันที ดังนั้นวิธีรับมือก็คือผู้เล่นสามารถ parry มันได้เมื่อมันอยู่ใกล้เกินไป พอ parry เสร็จแล้วก็จะเป็นการดีดมันให้ถอยห่างไปจากผู้เล่น ตัวผู้เล่นเองก็จะถูกดีดตัวขึ้นไปบนอากาศซึ่งสามารถใช้เพื่อให้ได้โมเมนตัมในการ slide punch หรือ dash ได้ ถ้ากะจังหวะได้ดีก็สามารถ parry มันได้ต่อเนื่องเพื่อดีดตัวขึ้นไปสูงมากๆและจะได้โมเมนตัมที่มากขึ้น ถ้าผู้เล่นเลือกเล่นต่อแล้วเลือก rest time หลังจบชั้นก็จะทำให้เวลาลดลงส่งผลให้ Shame เกิดเร็วขึ้น และถ้าผู้เล่นเลือก rest time ยี่สิบแปด ครั้ง Shame ก็จะเกิดทันที กดติดตามสำหรับ part ที่ ยี่สิบหก